สวัสดีครับแฟนๆ Team Tango กลับมาเจอกันใหม่กับไอ้บ้าปืนนะครับ วันนี้เราจะทำ top สิบ นะครับผม สิบ อย่างที่เกมทำผิดเกี่ยวกับปืนนะครับ เราเคยทำ สิบ อย่างที่หนังทำผิดเกี่ยวกับปืน วันนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับเกมกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ข้างล่างนะครับว่าอยากให้ Team Tango ทำจัดอันดับหรือว่า top สิบ เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดอยากสนับสนุนช่อง Team Tango เรามีผลิตภัณฑ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็น chest rig เป็น plate carrier ที่ผมใส่อยู่นะครับผลิตภัณฑ์อื่นนะครับลองไปดูได้ที่เว็บไซต์เราหรือว่าโซเชียลมีเดียลิงก์ที่อยู่ข้างล่างเลยนะครับผมตอนนี้ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับ สิบ อย่างที่หนังทำผิดเกี่ยวกับปืนหลายคนเขาอยากให้ผมทำเกี่ยวกับเกมด้วยผมก็เลยมาทำนะครับผมผมรู้สึกว่า list นี้นะครับอย่าไปจริงจังกับมันมากนะครับสนุกสนุกนะครับผมรู้ว่าเกมคือเกมเกมไม่สามารถทำให้ทุกอย่างเหมือนจริงได้แต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนรู้ในวิดีโอนี้ก็คือว่าบางอย่างที่อยู่ในเกมชีวิตจริงมันเอามาทำไม่ได้จริงๆหรือมันไม่เหมือนชีวิตจริงเลยเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผมอันแรกนะครับผมก็คือยิงจาก เอว หรือว่า hip fire ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเล่นเกม เอฟ พี เอส ต่างๆอ๋อขอย้ำอีกทีส่วนมากของพวกนี้มันจะอยู่ในเกม เอฟ พี เอส นะครับหรือเกมยิงทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น พับ จี หรือว่า Counter Strike หรือว่า Escape from Tarkov หรือว่า Call of Duty หรือว่า Battlefield นะครับสิบอย่างนี้มันจะอยู่ในเกมพวกนี้ทั้งนั้นเลยปืนอันนี้เคลียร์แล้วนี่คือ ซี แซด Scorpion ของผมเคลียร์แล้วนะครับไม่มีลูกนะครับ Safety on นะเวลาปกติแล้วเนี่ยปืนมันจะเริ่มอย่างนี้ถูกไหมแล้วหลังจากนั้นเรากดปุ่มเล็งไม่ว่าจะเป็นบนจอยหรือว่าบนเมาส์เนี่ยแล้วมันจะขึ้นมาเล็ง ถูกไหมทุกคนเขาจะเรียกท่านี้ว่า hip fire แต่จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่ hip fire นะครับผมทุกคนเข้าใจผิดนิดนึงจริงๆแล้วอันนี้เขาเรียกว่า point shooting hip fire คือแตกต่างกับ point shooting ยังไง point shooting เนี่ยคือเราพร้อมยิงเลยซึ่งในเกมก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือเวลาเราไม่ได้กดเล็งเราก็จะยิงแต่ความแม่นยำมันก็น้อยกว่าก็ถูกแล้ว point shooting คือการยิงแบบไม่ได้เล็งแต่ว่าเวลาเรากด R มันก็จะเป็นยิงเล็งนะครับผมอันนี้จะแม่จะแม่นขึ้นแต่ point shooting จะแม่นน้อยลง hip fire คืออะไร hip fire คือลงมาที่ เอว เลยแล้วก็ยิงอย่างนี้ถ้างั้นเวลาเราเห็นในเกมเนี่ยมุมมองของเรามันจะมาเป็น first person shooter จะเป็นมุมมองจากตาเราใช่ไหมครับแล้วเราจะเห็นปืนอยู่ค่อนข้างสูงปืนอยู่อย่างนี้ถ้าจริงๆแล้วอ่ะมันคือ point shooting มันไม่ใช่ hip fire นะครับแล้วก็เวลาเล็งมันก็จะเล็งขึ้นมาอย่างนี้นะครับถามว่าในทุกเกมทำแบบนี้ผิดไหมไม่จริงนะครับส่วนมากนะเวลาเราไปไหนมันก็จะถือปืนอย่างนี้แล้วก็วิ่งไปอย่างนี้แล้วก็เวลาเล็งเราเล็งใช่ไหมแต่บางปืนนะครับผมตัวอย่างที่ผมนึกถึงได้ก็คืออย่างเช่น Ground Branch ซึ่งเป็นเกมที่ออกมาเร็วๆนี้เวลาตัวละครเดินเราสามารถที่จะ point shoot ได้แต่ถ้าเกิดเราจะทิ้งอาวุธไว้แบบนี้นานๆนะครับมันจะเริ่มเหนื่อยแล้วมันจะส่ายนะครับความแม่นยำก็จะลดลงถ้างั้นเรามี low ready นะครับปืนมันจะอยู่ต่ำอย่างนี้หรือว่าเรามี high ready ปืนขึ้นมาอย่างนี้เราสามารถที่จะถือปืนได้นานกว่านะครับซึ่งเกมอันนี้นะครับ Ground Branch ก็ได้ทำตรงนี้มาค่อนข้างเหมือนจริงนะครับถ้างั้นอันแรกก็คือจริงๆแล้วในเกมเวลาเราเล็งอยู่แบบนี้มันไม่ได้เรียกว่า hip fire นะครับผมมันคือ point shooting นะครับผมอันดับต่อไปนะครับก็คือ Bullet penetration หรือว่ากระสุนที่ทะลุเข้าไปในสิ่งต่างๆ ในเกมเกือบจะทุกอย่างที่อยู่ในโลกกันกระสุนได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูก็ตาม ถ้าใครดูจัดอันดับ สิบ อย่างที่หนังทำผิดเกี่ยวกับปืน จะเห็นเลยว่าผมบอกว่าประตูรถนะครับผมกันกระสุนไม่ได้ เหมือนกันประตูบ้านนะครับผมโต๊ะอะไรพวกนี้ก็ไม่สามารถที่จะกันกระสุนได้ แต่ในเกมเขาก็ทำให้มันสามารถกันกระสุนได้นะครับ บางเกมเราจะมี destruction ก็คือยิงไปแล้วประตูพังบ้านพังรั้วพังกำแพงพังของแบบนี้อย่างเช่นที่เห็นใน Battlefield หรือว่าเกมเหมือนกับพวก Arma หรือว่าเกมเหมือนกับ Escape from Tarkov ที่บางกำแพงกระสุนไม่ทะลุ แต่บางกำแพงกระสุนทะลุ หรือว่าบางประตูกระสุนทะลุได้เนี่ยเราเริ่มจะเห็นในเกมต่างๆ แต่เกมสมัยก่อนนะครับผมเกือบทุกอย่างกันกระสุนได้หมดเลยนะครับซึ่งอยู่แล้วอันนี้ไม่จริงนะครับในชีวิตจริงกระสุนสามารถที่จะทะลุได้ ไม่ว่าจะเป็นกำแพงเล็กๆก็ตามนะครับกระสุนก็สามารถที่จะทะลุได้นะครับอันดับต่อไปนะครับผมเวลายิงปืน Full Auto Recoil น้อยเกินไป โอ้โห อันนี้นะเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดลองไปยิงปืนในชีวิตจริงนะครับผมบอกได้เลยว่ายิง Full Auto ไม่ได้ง่ายนะครับผมโดยเฉพาะปืนอย่างเช่นพวก เอ อาร์ สิบห้า เนี่ยถ้าเกิดลองยิง Full Auto เนี่ยยิงไปแป๊บเดียวเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมกลุ่มได้แล้ว แต่ว่าลองดูในเกมนะครับโอ้ใน Call of Duty Modern Warfare ใน พับ จี ตัวละครวิ่ง แล้วหลังนั้นเล็งแล้วยิง Full Auto นะครับแล้วก็นัดทุกนัดเข้าเป้าหมดเลย ถามว่าอันนี้เหมือนจริงไหม No ไม่จริงเลยนะครับเวลาเราเล็งแล้วนะครับมันไม่มีทางที่จะแม่นขนาดนั้น เวลาเรายิง Full Auto ไม่มีวันแม่นเท่าในเกมนะครับอันดับต่อไปกระสุนผิดอันสำหรับปืน อันนี้จะเกิดขึ้นหลายกรณีเหมือนกันนะครับผมแต่จะเริ่มเกิดขึ้นบ่อยสุดในเกมพวกแบบอย่างเช่น พับ จี ที่เป็น Battle Royale ที่เราต้องหากระสุนด้วยหาปืนด้วยอะไรอย่างนี้ ผมหมายถึงอะไรนะครับตัวอย่างที่ผมคิดได้ดีสุดก็คือใน พับ จี นะครับตอนที่ผมเล่นผมไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า ในเกม พับ จี เนี่ยมันจะมีกระสุน เก้า มม สำหรับปืนสั้นต่างๆ ใช่ไหมครับแล้วพร้อมๆกันใน พับ จี เนี่ยมันจะมีปืน วี เอส เอส ซึ่งปืนอันนี้นะครับผมใช้กระสุน เก้า มม เหมือนกัน แต่กระสุนปืนสั้นคือ เก้า มม คูณ สิบเก้า แต่กระสุน วี เอส เอส มันคือ เก้า มม คูณ สามสิบเก้า ถ้าเราเอากระสุนมาเปรียบเทียบกันนะครับ เก้า คูณ สิบเก้า ของปืนสั้นกับ เก้า คูณ สามสิบเก้า ของ วี เอส เอส นี่แตกต่างกันสิ้นเชิงเลยนะครับกระสุนของ วี เอส เอส ใหญ่กว่ามากเลย แต่ในเกมเพราะว่ามันเป็น เก้า มม เหมือนกันถ้างั้นกระสุนปืนสั้นที่อยู่ในปืนสั้น แล้วก็กระสุน เก้า มม ที่อยู่ใน วี เอส เอส ดันเป็นกระสุนอันเดียวกัน ซึ่งในชีวิตจริงมันเป็นไปไม่ได้เลย ลองมาดูในภาพครับ มันไม่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ก็เลยจะบอกว่าในเกมอย่างเช่น พับ จี กระสุนมักจะใส่ผิดปืนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีปืนที่ทำถูกนะครับ ตัวอย่างก็คือ Escape from Tarkov ถ้าใครเคยเล่น Escape from Tarkov ลองสังเกตดูนะครับผมแค่กระสุน ห้าห้าหก นะครับผมมีเป็นแบบ สิบ อันเลย มี บี เอส พี บี U S U O มันมีแบบเยอะไปหมดเลยนะครับ มันมีกระสุนหลายแบบเลยนะครับผมไอเกมอันเนี้ย Escape from Tarkov ทำกระสุนได้จริงนะครับผมแต่ก็จะมีหลายเกมเลยนะครับผมที่ทำกระสุนผิด caliber สำหรับผิดปืนครับ อันดับต่อไปนะครับผมการขยับตัวที่ผิดในเกมยิงนะครับผมผมหมายถึงอะไร ถ้าเกิดใครเคยเล่นโดยเฉพาะ Counter Strike จริงๆเกมอะไรก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Call of Duty Modern Warfare หรือว่า Battlefield พับ จี จะเห็นว่าตัวละครจะแบบกระโดดกันแล้วก็จะวิ่งแบบเร็วมากจะแบบ เอ ดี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  ใช่ไหมจริงๆแล้วถามว่าทำแบบนี้ในชีวิตจริงได้ไหมทำไมทหารไม่ไม่แบบเวลาเขาสู้รบกันเขาทำอย่างเงี้ย หรือว่าทำไมพวกทาลิบันเวลาหลบกระสุนของทหารอเมริกันทำไมเขาไม่กระโดดเป็นแบบกระต่ายกระต่าย เพื่อที่จะหลบกระสุนของทหารอเมริกันแบบที่ทำในเกม เพราะว่าในชีวิตจริงเรามีฟิสิกส์เรามีแรงโน้มถ่วงของโลก เรามีน้ำหนักตัว เรามี inertia ที่ทำให้เราไม่สามารถขยับตัวได้ หรือว่าเรามีแรงเฉื่อยของพวกนี้คือของที่มีจริงในชีวิตจริง แต่ในเกมเราไม่เห็นจุดนี้เลย ถ้าถามว่าถ้าชีวิตจริงล่ะทหารเริ่มกระโดดกระโดดกันแบบในเกมแดนคิดว่า standard operating procedure หรือว่าวิธีที่เราจะสู้รบเนี่ยคงเปลี่ยนทุกอย่างไปหมดเลยนะครับเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราสู้กับทาลิบันกระต่ายนะเราก็มากระโดดกันดึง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 อย่างนี้ถ้างั้นวิธีการต่อสู้ของทหารอเมริกันก็คืออาจจะต้องเล็งขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้หรือเปล่า ก็มีความเป็นไปได้นะครับผมถ้างั้นการขยับตัวนะครับผมมันจะไม่ได้เป็นแบบในเกมเลย แล้วที่สำคัญอย่างหนึ่งคือการขยับซ้ายขยับขวาถ้าเกิดใครลองนะครับใส่ของเยอะๆใส่ปืน ใส่กระสุน ใส่เป้นะครับมีอุปกรณ์ครบหมดเลยใส่เสื้อเกราะอีกด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเดิน แล้วก็หลังจากนั้นพยายามจะไปทางซ้ายและไปทางขวากด เอ ดี เอ ดี เร็วๆอ่ะจะเห็นเลยว่าตัวเราอ่ะมันจะมีความเฉื่อยเอื้อ เอื้อก็จะไปซ้ายขวานะครับผมน้ำหนักตัวเรามีผลกับการขยับตัว ซึ่งเราจะไม่เห็นในเกมนะครับถามว่าเกมบางอันมีไหมมีครับผมเอ่ออย่างเช่นเกม Arma นะครับมันจะมีผลกับน้ำหนักบนตัวเราในการขยับตัวแต่ก็ไม่มาก รู้สึกว่าอัปเดตล่าสุดนะครับของ Escape from Tarkov สิบสองจุดสิบสอง นะครับผมเขาจะมีอัปเดตเกี่ยวกับ inertia ก็คือจะมีผลซึ่งเรามีอุปกรณ์เยอะบนตัวเราขนาดไหนเวลาเราขยับไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาเอ่อเดินไปข้างหน้าแล้วหยุดหรือว่าเดินไปข้างหลัง มันจะทำให้มีผลกับตรงนี้ทำให้การขยับตัวช้าลง ซึ่งผมก็คิดว่าดีเพราะว่าคนที่มีอุปกรณ์น้อยเขาจะได้คล่องตัวมากขึ้น คนที่ใส่เสื้อเกราะเยอะอาจจะช้าหน่อย แต่ว่ามีความป้องกัน ผมก็คิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถ้างั้นในเกมทั่วๆไปที่เราเห็นนะครับผมการขยับตัวแบบกระโดดหรือว่าการ เอ ดี เอ ดี เร็วๆมันจริงไหมครับ ไม่จริงอยู่แล้วนะครับผม อันดับต่อไปในปืน แอล เอ็ม จี เวลายิงไปเรื่อยๆลำกล้องไม่เคยร้อนนะครับผม ถ้าชีวิตจริงเรามาดูว่า Assault Rifle กับ แอล เอ็ม จี มันแตกต่างกันยังไง อยู่แล้ว แอล เอ็ม จี มักจะเป็นอะไรที่บรรจุกระสุนได้เยอะๆนะครับ สมมตินะผมเอา เอ อาร์ สิบห้า แล้วก็ใส่แมกกาซีนร้อยนัด มันทำให้ เอ อาร์ สิบห้า นั้นเป็น แอล เอ็ม จี หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ แอล เอ็ม จี หรือว่าปืนกลเบาเนี่ยคุณสมบัติที่สำคัญอันนึงมากๆเลยคือ เราต้องสามารถที่จะถอดลำกล้องออกมาได้ แล้วก็ใส่ลำกล้องใหม่ทำไมเราต้องถอดลำกล้อง เพราะว่า แอล เอ็ม จี นะครับเวลาเรายิงหลายๆนัด มันจะมีความร้อนของลำกล้อง ซึ่งเราจะไม่เห็นความร้อนของลำกล้องเลยเวลายิงไปแบบเป็นร้อยๆนัด จริง ๆ แล้วพวก assault rifle มีผลหรือเปล่า มีครับ ถ้าเกิดผมเอาเอ่อ เอ อาร์ สิบห้า แล้วก็ยิงไปเลยเป็นพันนัดต่อเนื่องปรืดปรืดปรืดไปเรื่อยๆเนี่ยยิงเป็นพันนัดสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือลำกล้องจะร้อนมากแล้วมีสิทธิ์ว่าลำกล้องอาจจะเริ่มย้อยนะครับผมแล้วมันจะทำให้กระสุนวิถีกระสุนไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ถ้างั้นในเกมนะครับเวลาเรายิงไปเยอะๆนะครับยิง assault rifle ต่อเนื่องปราปราปราไป พับ จี รอบหนึ่งยิงต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำให้มีผลกับปืนไหมมี แต่ถามว่าเราเห็นของพวกนี้ในเกมไหมเราไม่ได้เห็นนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ แอล เอ็ม จี บางทีนะครับ มันมีแบบ magazine สองร้อย นัด เรายิงไปเลยปั๊บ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 สองร้อย นัด reload อีกทีปั๊บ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 สองร้อย นัดอีกที reload ปั๊บปั๊บปั๊บสองร้อย นัด ไม่มีผลกับลำลำกล้องเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เกมไม่ได้ทำให้ถูกต้องเกี่ยวกับปืนนะครับผม แต่ไม่ใช่ทุกเกม ขอกลับมา Escape from Tarkov อีกรอบหนึ่งนะครับ Escape from Tarkov ในอัปเดตอนาคตนะครับเขาก็บอกว่าเขาจะใส่ลำกล้องที่ร้อนขึ้นมา ถ้างั้นลำกล้องที่ร้อนมากๆนะครับ มีสิทธิ์ว่าอาจจะมีปืนขัดลำหรือมีปัญหานะครับ ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆ แล้วไม่เคยเห็นในเกมอื่นๆเลยครับผม โอเค อันต่อไปนะครับผม การ reload และปริมาณกระสุนที่เหลือหลังจากนั้น ปกติแล้วเวลาเราเล่นเกมพวก เอฟ พี เอส ต่างๆ เนี่ย เวลาเรายิงไป สมมุติว่าผมมีกระสุนอยู่ร้อยนัด ใน magazine อันนี้มีอยู่ สามสิบ นัด ผมยิงไป สิบ นัด แล้วหลังจากนั้นผม reload ไป แทนที่กระสุนมันจะหายไปเลย สามสิบ นัดเอ่อมันจะหายไปแค่ สิบ นัด แล้วก็ครั้งต่อมาที่เรา reload มันก็จะเป็น magazine เต็ม ในเกมมักจะไม่คำนึงนึกถึงกับปริมาณกระสุนที่เหลืออยู่ในปืนเหมือนจริงนะครับที่ผมจะอธิบายให้ฟังสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับ คืออย่างนี้สมมตินะ โอเค อย่างที่บอกปืน ซี แซด Scorpion อันนี้เคลียร์แล้ว สมมุติว่าผมหยิบ magazine อันแรกเข้ามา แล้วผมใส่เข้าไป ผมยิงไปปัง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 สมมติว่าผมยิงไป สิบ นัด แล้วก็หลังจากนั้นผม reload โดยที่เก็บ magazine อันนี้ไว้ ถ้างั้นผมจะหมดไป สิบ นัด แต่ว่าสมมุติว่าผมทำ speed reload คือ reload แล้วนะครับ ทิ้ง magazine ไปเลย แล้วก็หลังจากนั้นหยิบอันใหม่ขึ้นมา หมายความว่า magazine อันนี้ที่ทิ้งไปอ่ะที่เมื่อก่อนเนี้ยตอนแรกจริงจะทิ้งไปแค่ สิบ นัด ถ้าเกิดเรา speed reload นะครับ reload แบบทิ้งไปเลย magazine อันนี้มันมีกระสุนเหลืออยู่ยี่สิบ นัด ฉะนั้นจริงๆแล้วไอ้การ reload ครั้งนี้กระสุนน่าจะหายไปทั้งหมด สามสิบ สามสิบ นัดทั้งหมด สิบ นัดที่ใช้ไปแล้วก็ ยี่สิบ นัดที่เหลืออยู่เพราะเราทิ้ง magazine ไปนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับผม magazine ที่เราเก็บไปนะครับสมมติว่าผมมี สิบ นัดนะครับอ่ะผมทำให้ดูสมมตินะผมจะทำ tactical reload นะครับนัดอันนี้มีอยู่ ยี่สิบ นัดนะครับผมนัดอันนี้มีเต็มนะผมก็จะเปลี่ยนใช่ไหมสมมติว่าผมเปลี่ยนนะครับ ปุ่มใส่อันใหม่เก็บอันเก่าปั๊บใช่ไหมถ้างั้นอันนี้มันเต็มแล้ว magazine อันนี้มันจะเหลืออยู่ ยี่สิบ นัด ถ้างั้นคราวหน้าเรากลับมาที่ magazine อันนี้ magazine อันนี้น่าจะมี ยี่สิบ นัด มันไม่น่าเต็มนะครับ ซึ่งในเกมไม่ได้ทำแบบนี้เลย มันทำเหมือนกับว่าเวลาเราเก็บ magazine เข้าไปในซองปั๊บปุ้มกระสุนก็เต็มซึ่งไม่จริง แต่ถามว่าทุกเกมเป็นอย่างนี้ไหม ไม่จริงครับ มีหลายเกมนะครับผมอย่างเช่น Arma อย่างเช่น Tarkov อย่างเช่น Ground Branch นะครับ แล้วก็เกมที่กำลังจะมาในอนาคตนะครับ อย่างเช่น Ready or Not เขาทำตรงนี้ให้มันถูกต้อง แต่ถามว่าเกมทำแบบนี้ให้มันถูกต้องเยอะไหม ไม่ค่อยเยอะเลยนะครับ แล้วอย่างเช่น Escape from Tarkov นั่นละเอียดมากเลย สมมุติว่าเราเอา magazine มาแค่ สาม อันนะ เราเอากระสุนมาไม่กระสุนกับ magazine ไม่เกี่ยวกันนะครับ สมมุติว่าผมใส่กระสุนเข้าไปแล้ว นี่ผมมี magazine สองอัน สองอันนี้มี สามสิบ ลูกเต็ม หลังจากนั้นผมยิงไปจนอันนี้หมด ผมต้องหาโอกาสในการต่อสู้ที่เราต้องบรรจุลูกใหม่ magazine อันนี้ถึงเต็มนะครับ บางเกมมีความจริงจังแบบนี้นะครับ แต่ส่วนมากแล้วก็คือเรา reload ไปทีนะครับผมกระสุนมันก็เหมือนกับจะกลับมาเหมือนกับเป็นกระสุนรวม แล้วก็หลังจากนั้นกระสุนมันก็จะเต็มใหม่นะครับ อันนี้ไม่จริงอยู่แล้วนะครับผมแดนคิดว่าเพื่อนๆคงรู้ตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็มันเป็นกลไกของเกมเพื่อทำให้เกมมันสนุกนะครับผม เพราะว่าเกมอย่าง Tarkov หรือเกมอย่าง Arma มันเป็นเกม Milsim นะครับ หรือว่ามันเป็นเกมที่เหมือนจริงมากกว่าทุกอย่างจะเน้นช้ากว่าไม่ได้เน้นเร็วแบบในเกมอย่างเช่น พี ยู บี จี หรือว่า Call of Duty Modern Warfare หรือว่าใน Battle Royale อื่นๆนะครับผมก็เข้าใจตรงนี้ว่า Reload ในเกมกับ Reload ในชีวิตจริงมันจะไม่เหมือนกัน อันดับต่อไปนะครับผม Zoom ใน Scope ไม่เหมือนชีวิตจริงครับผม เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง เวลาเราจะซูมปืนเข้าไปเนี่ย โอเค อย่างเช่น เวลาผมซูม Red Dot นะครับ อยู่แล้วปืนเคลียร์นะครับ เวลาผมซูม Red Dot เข้าไป ผมจะเปิด สอง ตา นะครับ ผมจะเปิด สอง ตาแล้วก็เอา dot ขึ้นมาที่ตาผม แล้วก็ผมก็สามารถที่จะยิงได้ ในเกมอ่ะ มันจะรู้สึกเหมือนกับว่าผมปิดตาเดียวซะมากกว่า แล้วผมยิง นั่นคือเวลาใช้ red dot มันมีผลยังไง ก็คือเวลาขึ้นมาปั๊บเนี่ย จริง ๆ แล้วอ่ะ ภาพที่ผมเห็นน่ะ คือมันจะไม่เหมือนกับภาพในเกม เพราะว่าภาพในเกมคือ dot มันจะอยู่ตรงกลางเลยนะครับ dot มันจะอยู่ตรงกลางภาพ แล้วก็เราจะเห็นรอบๆตัวเราระดับหนึ่ง แต่ในชีวิตจริงแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย เวลาเราเปิด สอง ตา dot มันจะเหมือนกับอยู่ อ่าคำว่าผมเป็นคนถนัดซ้าย dot มันจะเหมือนกับอยู่ทางซ้ายระดับหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้อยู่ตรงกลาง แล้วก็พร้อมๆกัน เพราะว่าตาขวาผมเปิด ผมจะเห็นรอบตัวเรา อันนี้ก็จะมีผลกับการยิงระดับหนึ่ง อันนี้ก็สิ่งที่เกมไม่เหมือนกับชีวิตจริงใน Red Dot แล้ว แต่ว่าสำหรับปืนที่มี scope ที่สามารถซูมได้เนี่ย มันยิ่งแตกต่างกันไปใหญ่ สมมุติว่ามันคือ say ใช้ ACOG นะครับ คูณ สี่ สมมตินะ เราหยิบ ACOG ขึ้นมาก็เราเล็งเนี่ย ในเกมมันจะเห็นเป็นดำๆหมดเลย แล้วก็มันจะมีภาพที่ซูมมาตรงกลาง ถูกไหมซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ อย่างแรกคือถ้าเกิดผมมองมองเล็งไปเนี่ย โอเค สิ่งสิ่งที่อยู่ในจอ scope เนี่ย มันจะเป็นภาพที่ซูม แต่ข้างๆเนี่ยมันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ ซึ่งมีคนจะบอกเฮ้ยบางเกมทำถูกโอเค ผมยอมรับว่าบางเกมทำตรงนี้ถูกนะครับเวลาเราซูมขึ้นมา ตรงเนี้ยมันจะซูมแต่รอบข้างเนี่ยมันยังเป็นคูณหนึ่งอยู่ แต่ไอ้ตรงเนี้ยในในตัว scope เราเนี่ยมันจะกลายเป็นคูณ สาม คูณ สี่ คูณ ห้า คูณ สิบ คูณ ยี่สิบ โอเค อันนี้เข้าใจ แต่สิ่งที่ไม่เคยมีเกมอันไหนถูกเลยก็คือทำไม ทหารอเมริกาถึงใช้ ACOG ซึ่งรู้สึกว่ามันจะเป็นคูณ สาม กว่าหรือคูณ สี่ อะไรเงี้ยทำไมมันเขาถึงใช้ได้ผลเยอะ เพราะจริง ๆ แล้ว ACOG เนี่ยเราสามารถเอามาใช้ในการสู้รบใกล้ตัวได้นะครับผมหรือว่า ซี คิว บี ได้ เพราะยังไง ถ้าเกิดเราเปิดตาทั้งสองตา แล้วก็เล็งแล้วก็ยิงเนี่ยไอ้แดงๆที่อยู่ใน ACOG ที่เป็นสามเหลี่ยมอะแม้ว่าตาตาขวาหรือตาซ้ายอยู่ที่อย่างเช่นผมผมเป็นถนัดซ้ายถ้าผมเอาไอ้ ACOG ขึ้นมาอยู่ตาซ้ายเนี่ยไอ้สามเหลี่ยมที่อยู่ใน ACOG เนี่ยมาผสมกับภาพจากตาขวาผม มันจะเอาภาพมารวมกัน แล้วผมสามารถที่หยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ปั้งเล็งได้แบบ ซี คิว บี แล้วยิงแล้วได้ เพราะว่าในเกมอะ dot มันอยู่ตรงกลาง เหมือนกับว่าเราเป็นคนมีแค่ตาเดียว เราก็เลยได้ภาพที่แม้ว่ามันจะซูมแค่ตรง scope อย่างเดียว มันจะเป็นภาพที่ไม่เหมือนจริง เราไม่อยากสามารถที่เขาเรียกว่า snap shooting ได้นะครับหยิบปืนขึ้นมาแล้วยิงปั้งได้ นี่ก็จะเป็นข้อสำคัญ เพราะว่าอย่าลืมว่า ACOG ในชีวิตจริงอะถ้าเกิดเราเปิดตา สอง ตา ตาซ้ายของผมจะได้ข้อมูลจาก ACOG ตาขวาผมจะเก็บข้อมูลได้หมดเลย เวลาเราเล็งอย่างนั้นเนี่ยเราสามารถที่ยิงได้เร็วขึ้น แล้วก็ในเกมอ่ะเพราะว่า dot มันอยู่ตรงกลาง ไม่ว่าจะซูมหรือไม่ซูม แค่ตัว scope ก็ยังไม่สามารถทำแบบชีวิตจริงได้นะครับผมอย่างอยู่แล้วผมเข้าใจว่าอันนี้คือเกมถ้ามันจะทำแบบนั้นมันคงลำบากที่เหมือนกับไอ้ dot มันจะอยู่ด้านข้าง แล้วก็ภาพมันจะเป็นยังไงมันจะไม่เหมือนจริง แต่ผมแค่อธิบายว่าชีวิตจริงเป็นยังไง แล้วในเกมทำไม่ถูกครับ อันดับต่อไปนะครับผมอันนี้ผมเกลียดมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ silencer เวลาใส่บนปืนแล้วลด damage ตอนที่ผมจัดอันดับ สิบ อย่างที่หนังทำผิดเกี่ยวกับปืนเนี่ย อันดับ top top ผมเลยก็คือ silencer ไม่ได้ลดเสียง ในเกมก็ทำผิดเหมือนกันนะครับ silencer เนี่ย เวลาเราใช้ไม่ว่าจะเป็นเกมพวกแบบว่า Tom Clancy Splinter Cell หรือว่าเกมต่างๆเนี่ย เวลาเราเจอ เอ ไอ ก็เรายิงปืนแบบว่าปืนยาวหรือปืนสั้นที่ใส่ silencer ยิงไปนะครับ เกมอย่างเช่น Ghost Recon Breakpoint ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน เวลาเรายิงศัตรู ไปเนี่ย เอ ไอ รอบๆข้างจะไม่ได้ยินนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้พูดในจัดอันดับ สิบ อย่างที่หนังทำผิดเกี่ยวกับปืน ไม่ไม่จริงครับ ไม่ว่าเราจะใส่ silencer บนปืนก็ตามมันไม่ได้ทำให้เสียงเงียบขนาดนั้นนะครับผม ขออธิบายนิดนึงแล้วทำไมปืนมันถึงมี silencer ที่มันไม่ได้เงียบแบบในหนังหรือแบบในเกม เพราะว่าอย่างน้อยมันลดแสงที่ออกมาจากหน้ากระบอกปืนนะครับผมปลายกระบอกปืน แล้วก็มันทำให้เสียงลดลงมาไหมครับว่าถ้าเกิดเราจะ ซี คิว บี นะครับผมเพื่อนข้างๆเราหูจะได้ไม่แตกนะครับผมอย่าลืมว่าปืนเวลายิงมันดังมาก ถ้าเกิดไม่ได้ใส่ที่ป้องกันหู โดยเฉพาะในที่แคบๆแบบหูพังแน่ๆเลย หรือว่าสำหรับคนที่ยิงไกลๆเลยนะครับผมยิงแบบเป็น sniper คนที่โดนยิงอ่ะอาจจะเฮ้ยมีเสียงแต่ไม่สามารถรู้ได้ว่าเสียงมาจากไหน นี่คือผลประโยชน์ของการมี silencer นะครับผม แต่ในเกมนอกจากที่ทำผิดแล้วตรงที่ว่า silencer มันเงียบ ในเกมมักจะทำว่าเวลาเราใส่ silencer แล้ว อันนี้ไม่จริงมากๆเลยทำไมถึงไม่จริงล่ะครับ เวลาเราใส่ silencer ที่ปลายกระบอกปืนแล้ว สิ่งที่มันทำคือไม่ใช่ลด damage นะ แต่เพิ่ม speed ของกระสุน ซึ่งน่าจะเพิ่มการทำลายของปืนมากขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่าลืมว่ากระสุนน่ะมันจะมีเขาเรียกว่า dwell time นานขึ้น เวลาที่ถูกส่งออกไปจากกระบอกปืนนานขึ้นออยู่แล้ว silencer มันไม่ได้มีเกลียว แต่อย่างน้อยแก๊สเนี่ยมันถูกอัดเข้าไปใน silencer แล้วก็มันจะทำให้เหมือนกับกระสุน มีโอกาสที่จะเผาไหม้ ดินปืนมากขึ้น แล้วก็พุ่งตัวมากขึ้นนะครับผมถ้างั้นถามว่า silencer มันจะลด damage ในปืนไหม ไม่ลดเพิ่มด้วยซ้ำครับ แต่ว่า silencer เวลาใส่บนปืนไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นหรือปืนยาวมีผลอะไรบ้างมีอยู่แล้วครับ มันจะมี point of impact shift หมายความว่าสมมุติว่าก่อนที่ผมใส่ silencer ผมเล็งที่จุดนี้มันโดนจุดนี้เลย แต่เวลาผมใส่ silencer ปั๊บ point of impact shift หมายความว่าผมยิงตรงนี้มันอาจจะไปโดนตรงนี้ หรือไปโดนตรงนี้ ถ้างั้นหมายความว่าถ้าเกิดผมใช้ scope หรือว่า red dot เวลาผมใช้ silencer ปั๊บผมจะต้องมานั่งเล็ง red dot หรือ scope ใหม่ เพราะว่าจุดยิงมันจะไม่เหมือนกันนะครับผม ถ้างั้นเรามาอธิบายว่าทำไมใส่ silencer ในเกมถึงลด damage อยู่แล้วผมคิดว่าถ้ามันเพิ่ม damage ปืนมันจะดีเกินไป ถ้างั้นทุกคนก็จะยิงกับ silencer silencer ตลอดเวลา ซึ่งในชีวิตจริงนะครับหน่วยรบพิเศษเขาจะยิงกับ silencer ตลอดเวลานะครับผมข้อเสียอันนึงอาจจะปืนมันจะยาวขึ้นนะอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียอันเดียวของ silencer แต่โดยรวมแล้วมันไม่ค่อยมีข้อเสียเท่าไหร่ อีกหนึ่งอย่างคือเวลากระสุนออกมาจากปลายกระบอกปืนแล้ว สิ่งที่จะสร้างเสียงได้เนี่ยก็คือกระสุนที่ออกไปจากลำกล้องแล้วก็ผ่านความเร็วเสียงมันจะมี snap ดัง อันนี้คือหนึ่งอย่างที่สร้างเสียงเวลาเรายิงปืนใช่ไหมใส่ silencer อ่ะมันไม่ได้ลดตรงนี้ เพื่อที่จะให้กระสุนเงียบลงมา เงียบลงมาในระดับที่มันมันไม่ไม่มันไม่ดังมากในที่แคบๆแล้วกันเอาอย่างนี้แม้ว่าเราจะใส่ที่ป้องกันหูก็ตามวิธีที่มันจะลดลงมาคือเราใช้กระสุนที่หัวหนักขึ้น เวลามันออกมาจากปลายกระบอกปืน มันจะได้ไม่ไปเร็วกว่าความเร็วเสียง อันนี้เขาเรียกว่า subsonic round นะครับผมกระสุนที่ช้ากว่าความเร็วเสียง subsonic กระสุนพวกนี้ถามว่าเพราะว่ามันเดินทางช้ากว่า damage มันอาจจะน้อยกว่าหรือเปล่า อันนี้มีความเป็นไปได้ ถ้างั้นสมมุติว่าในเกมเขาบอกว่าปืนเวลาเราใส่ silencer แล้วเราเปลี่ยนกระสุนทำให้มันเงียบลง แต่มันจะไม่เงียบแบบในหนังมันไม่ไม่ได้เงียบขนาดนั้นนะครับ แค่เงียบลงมาระดับหนึ่ง ถามว่าตรงนี้จะลด damage ได้นะครับ อันนี้มีความเป็นไปได้ครับ สุดท้ายนะครับผมสิ่งที่ทำให้ผมโมโหที่สุดเกี่ยวกับเรื่องปืนในเกมก็คือวิถีของกระสุนครับ วิถีของกระสุนเป็นยังไง ส่วนมากแล้วถ้าผมถามว่าสมมติว่าผมเล็งตรงนี้แล้วผมยิงกระสุนเดินทางยังไง หลายคนจะตอบว่าอ้าวกระสุนก็เดินทางตรง ไม่จริงครับ กระสุนไม่ได้เดินทางตรงนะครับผมแต่สายตาเราตรง หมายความว่าอะไร หมายความว่าผมหยิบปืนเข้ามาอีกรอบนึงแล้วตอนนี้ผมเคลียร์ปืนแล้วนะครับโอเค สมมุติว่าผมเล็งที่กำแพงตรงนี้อ้าวผมเล็งตรงนี้ก็ได้ผมเล็งอ่ะผมจะเอา dot นะ แล้วผมจะเล็งไปที่เหล็กอันนี้ ผมเล็งตรงใช่ไหมผมเล็งตรง แต่ปากกระบอกปืนมันอยู่ต่ำกว่า dot หมายความว่ากระสุนเนี่ยมันต้องมี curve หรือว่าวิถีกระสุน มันจะเริ่มจากต่ำกว่าสายตาเรา ขึ้นมาเจอสายตาเรา แล้วหลังจากนั้นเลยสายตาเราไป แล้วก็กลับลงมาใหม่นะครับอันนี้คือวิธีกระสุนที่ถูกต้อง ถ้าอย่างนั้นสมมตินะผม zero ปืน zero ปืนคืออะไร zero ปืนคือการที่สิ่งที่ผมเล็งกับกระสุนมันโดนเป๊ะๆสมมุติว่าผม zero ปืนอันนี้ที่ ยี่สิบห้า เมตรนะครับสำสำหรับปืน เก้า มอ มอ แล้วนะครับผม ยี่สิบห้า เมตร นี่จะเป็นวิธีกระสุนที่เกือบจะตรงที่สุดหรือว่าดีที่สุดเลย หมายความว่าผมเล็งไปที่ ยี่สิบห้า เมตร ผมยิงอะไร ตอนนั้นมันจะเข้าเป้าทันทีเลย แต่ถ้าถามว่าผมยิงใกล้กว่านั้นแหละ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับกระสุน ถ้าผมยิงแบบจ่อเลย ผมเล็งตรงนี้นะ แต่ผมยิงจ่อกระสุนจะไปออกตรงไหน กระสุนจะไปออกตรงนี้ทำไม เพราะว่าสิ่งที่เขาเรียกว่า height over bore ความสูงของจุดที่เราเล็งกับลำกล้องนะครับ อย่างเช่นปืนผม height over bore นะครับผมคือประมาณนี้ ประมาณ สาม นิ้ว สองถึงสาม นิ้ว หมายความว่าถ้าเกิดผมไปเล็งอะไรใกล้ๆ สิ่งที่ผมเล็งกับกระสุนออกมา กระสุนออกมามันจะต่ำกว่าประมาณ สาม นิ้ว ซึ่งในเกมมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ สมมติว่าผมเล็งใกล้ๆ dot อยู่ตรงไหน ผมยิงไปมันก็จะถึงจุดนั้น ซึ่งในชีวิตจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ มันมีวิธีกระสุนที่จะทำให้กระสุนมันขึ้นและลงอ่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นในเกมเลย ในเกมมันจะทำเหมือนว่ากระสุนเป็นเลเซอร์มันแล้วก็มันก็จะตรงแล้วมันตกลง จริง ๆ ไม่ไม่จริงนะครับ ชีวิตจริงก็คือกระสุนมันจะเข้า zero จุดที่เราเล็งครั้งแรกแล้วหลังมันจะขึ้น แล้วหลังจากนั้นมันจะมาลงแล้วก็เข้าเป้าอีกที อย่างเช่น ห้าจุดห้าหก ที่ออกจากปืน เอ อาร์ สิบห้า ลำกล้องประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ นิ้ว เขาแนะนำให้ zero ที่ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ หมายความว่าจุดแรกที่กระสุนจะเข้าสายตาเราคือ ห้าสิบ เมตร แล้วก็หลังจากนั้นมันจะเข้าเป้าอีกทีที่ สองร้อย เมตร นี่คือวิธีที่เรา zero ในชีวิตจริง ซึ่งในเกมมันเหมือนกับมันจะโดนสมมุติว่าเราเล็งที่เราเซตไว้ที่ ร้อย เมตร ร้อย เมตรปั๊บแล้วหลังจากนั้นมันตกลงมา จริง ๆ ชีวิตจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ กระสุนมันจะเข้าในสายตาเราตอนขึ้น แล้วจะเข้าในสายตาเราตอนลง แล้วหลังจากนั้นมันค่อยลง รู้สึกว่าณเวลานี้ที่ผมเล่นเกมยังไม่เคยเจอเกมอันไหนนะครับผมที่ทำวิธีกระสุนที่ถูกต้องเหมือนในชีวิตจริงหมายความว่าเราอยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ยกระสุนมันจะยิงต่ำกว่า แล้วก็เราไปยิ่งไกลกระสุนมันก็จะเข้าระดับหนึ่ง หลังจากนั้นมันจะสูง แล้วหลังจากนั้นมันจะตกเข้ามาที่สายตาเราแล้วหลังจากนั้นมันค่อยๆต่ำมาอีกที จะไม่ค่อยมีเกมอันไหนที่ทำวิธีกระสุนที่ถูกต้องแบบนี้เลยนะครับผมถามว่าไม่มีเลยก็ไม่จริงนะครับช่วงหลังก็เริ่มมีแล้ว แต่มันยังไม่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมสมมุติว่า dot อยู่นี่แล้วก็ยิงต่ำกว่า อันนี้มันเริ่มมีแล้ว แต่วิธีกระสุนที่มันจะเข้าอีกทีแล้วเข้าอีกรอบหนึ่งเข้าสองรอบเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ค่อยเห็นในเกมเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วฝากแนะนำด้วยแล้วกันว่ามีวิธีกระสุนอันไหนในเกมที่เหมือนจริงที่สุดนะครับผมโอเคครับอันนี้ก็ สิบ อย่างที่เกมทำผิดเกี่ยวกับปืนนะครับเพื่อนๆรู้สึกไงกับ top สิบ อันนี้ ผมขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าผมเข้าใจว่าอันนี้คือเกมแล้วบางอย่างเขาต้องทำเพื่อความสนุกสนานเพื่อความเร็วของเกม เพื่อความแอคชั่นของเกม แต่ผมแค่อยากให้ทุกคนเห็นว่าถ้าเป็นแบบนี้ในชีวิตจริงมันจะเป็นยังไง มันเป็นไปไม่ได้หรือว่ามันไม่ make sense ตรงไหนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นขำๆสนุกๆอยากให้เพื่อนๆได้ดูว่า สิบ อย่างที่ผมคิดว่าผิดเกี่ยวกับปืนที่อยู่ในเกมนะครับผมเกมแหละที่ทำเหมือนจริงที่สุดคืออะไรบ้างเดี๋ยวอนาคตนะครับผมเราจะจัดอันดับกันว่าเกมอันไหนทำการยิงปืนให้เหมือนจริงที่สุดอย่าลืมติดตามนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ เก้าหมื่น แล้วอีกนิ หมื่น คนนะครับผมยังไงฝากกด sub ไปแนะนำให้เพื่อนมาดูวิดีโอนี้แล้วกด sub เหมือนกันนะครับ ทาง Team Tango จะได้ถึง หนึ่งแสนนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ทุกคนที่พาเรามาถึง เก้าหมื่น นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากสนับสนุน Team Tango เรามีผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่ว่าเป็น chest rig ที่ผมใส่อยู่หรือว่าเสื้อหรือว่าเข็มขัด หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ลองไปดูได้ที่เว็บไซต์แล้วก็โซเชียลมีเดียลิงก์ของเราอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากเรียนยิงปืนกับ Team Tango ก็สามารถที่จะติดต่อเราได้เลยนะครับ ทุกคนขอบคุณมากครับ เจอกันคราวหน้าครับ We are the sheepdog. Peace.